เนี่ยแหละเคย
นี่ครับผม
ผม คนได้โชคจากนี่ก็เยอะได้นี่เดี๋ยวคืนนี้ผมจะฝันนอนนอนฝันเอาเอาเหล็กในเครือมัดนี่แหละมื้อนี้
ครับ เออดู นี่แหละนี่แหละผมก็เขาจะมาอยู่ดูว่าไงภาษาแบบแบบคู่บารมีเนาะเออไง
เออบารมี
เออเป็นเทพไอ้นี่เป็นเทพครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โม้เลยครับเด้อพูดตามความจริงครับผม
อ่าอาจารย์ม้วน เออ ครับอาจารย์ม้วนก็บอกว่าอาจารย์
เออผมไม่ได้เรียบแบบอะไรหรอกพูดตามความจริงครับ
มีคนบอกว่าอาจารย์ม้วนขวัญใจคนจน
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอออ้าวเดี๋ยวอาจารย์ม้วนเดี๋ยวเดินทางมาไกลแล้ววันนี้ก็ตัวไหนตัวไหนอาจารย์ม้วนพอจะ
เอาได้ ไว้กันด้วยกันครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เราก็ไปนอนนอนนอนเสียงกันใหม่
เออ นอนนอนนอนด้วยกันเด้อ
เออเดี๋ยวคืนนี้ผมมานอนเสียงกับอาจารย์ม้วนเลย
เอ อนี่นี่นี่ครับห้าหางเด้อห้าหางเด้อเหมือนเดิม
อื
อืมจัดเต็มเลยห้าหาง
ม เดี๋ยวมันจะ
นี่นี่เห็นไหม
ตัวนี้ป่ะครับ
นี่แหละครับผมเดี๋ยวผมจะบอกงวดก่อนงวดก่อนนี่นี่นี่เลขเลขเลขตัวนี้น่ากลัวเด้อครับเด้อบอกไว้ก่อนเลยนี่ตัวนี้เห็นป่ะนี่นี่นี่เอาดูนี่นี่คำนวณได้มาแล้วนี่นี่นี่หางหางนี่มันจะมาตรงกันนี่นี่นี่ตัวนี้มานี่สี่หกสี่หกเจ็ดสิบบ่วนมานี่ก็สี่หกเจ็ดสิบบ่นี่มานี่ก็สี่หกเจ็ดดีครับนี่เห็นไหม
อืม
งวดก่อนมันออกออกตรงนี้แหละครับนี่ตรงเลยนี่อันนี้มันมาจวบกันหมดเลยครับจวบมาเลยเห็นบ่สามรอบเลยวนสามรอบเลยนี่นี่นี่ผมล็อกไปพิเศษเลยนี่คิดว่าจะฟันธงเหรอครับคิดว่านะครับแต่ว่าแต่ว่าผมยังไม่ได้เสี่ยงนะครับเด้อนี่ได้ได้มากเลยครับนี่สองตัวครับสองตัวแยกมาให้แล้วนี่ แต่ว่าใจใจผมว่านะใจผมว่านี่ผมอยากตัดอยากตัดไออยากตัดห้าห้าศูนย์หนึ่งออกไปเลยนี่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 เพราะว่างวดก่อนมันออกศูนย์ห้าไอศูนย์ห้าหนึ่งใช่ไหม
อืมครับ
เอออยากก็แล้วแต่จะพี่น้องจะซื้อเอาเด้อตัวนี้เด้อแต่ว่าใจผมผมอยากตัดออกไปเลยนี่ใช่ไหมผมไม่เขียนได้สองตัวใช่ไหมนี่หกเจ็ดเจ็ดหกนี่มันตรงกันเลยครับนี่บอล
เอาไหนไหนพร้อม
นี่นี่สองแผลเลยสองแผลเลยใช่ไหมนี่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 บอล
อ๋
นี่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 ผมได้นี่ไหมนี่เป๊ะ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 นี่นี่เจ็ดหกเจ็ดทะเบียนรถด้วย
อ อืม
ตรงเป๊ะสี่เจ็ดหกนี่นี่ตัวนี้น่ากลัวครับน่าน่าจะมาครับผม
ไหนห้าชุดห้าชุดงวดนี้
นี่ห้าชุดนี่นี่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าที่ที่ที่เนี่ยตัวเดียวกันหนึ่งสองสามสี่ห้าครับแต่ว่าใจผมผมอยากให้ตัดออกไปซะนี่ห้าห้าหนึ่งศูนย์นี่เพราะว่ามันออกไปแล้วศูนย์ห้าหนึ่งทำเหลือสี่เออก็แล้วแต่จะซื้อเอาไม่ซื้อเอานะนี่นี่
อ๋อ
นี่เลขสวยครับเลขสวยเลขสวยมากๆเลย
ไหนแต่ในห้าตัวมีตัวไหนนะใช้ตัวนี้ไหมอาจารย์
ไหน ใกล้เคียงกันครับผมตรงกันตรงกันตรงกัน
แต่ไม่แต่
อืมแต่ว่าบัดนี้บัดนี้บัดนี้ สุดท้ายตอนสรุปนี่คือว่าต้องต้องนอนเสียงอีกทีหนึ่งนะนอนเสียงจับใส่กันอีกทีหนึ่ง
เอาตัวไหนตัวเอาเอาหาหาตัวใหม่ดูหาตัวใหม่
นะ
หาตัวใหม่มีตัวไหนดึง
อ่าตัวใหม่นี่ผมยังไม่ได้ทำแต่ว่าผมคิดว่าชุดนี้แหละ คิดว่าฟันธงเลยคือเก่านี่ผมรักตัวนี้ครับรักมากๆเลยนี่
รับตัวไหนนะ
นี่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 สามแผลเลยนี่นี่
อ๋ อ
นี่สามแผลเลยครับ
ยังไม่แยกใช่ไหมยังไม่แยก
อันนี้อันนี้แยกมาให้แล้วนี่นี่นี่
อ๋อแยกสี่หกเจ็ด
ครับ
เจ็ด
ครับ นี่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 เพราะว่าเลขตัวเดียวเนี่ยมันหมุนหมุนหลายทิศทางไงนี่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 
สี่หกเจ็ด อืม
นี่ใจใจผมนะ ผมอยาก อยากโลอให้หมดเลยอย่างนี้นะ
อ๋ออยากโละอยาก
เออให้เหลือจุดเดียวนี่สามจุดนี่ครับผม
ให้เหลือจุดเดียว
ครับผมใจใจผมใจผมขึ้นนะ นี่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 สองตัวกันนี่แหละ นี่นี่นี่แหละ นี่แหละ นี่
อืม ก็คือเน้นเน้นตัวนี้เนาะ
ครับผมเน้นให้ให้เน้นตัวนี้เลยครับนี่นำให้เน้นตัวนี้เลยครับนี่เลขตัวเดียวแต่ว่ามันมันที่เขามาสามวงเวียนเห็นไหม
เน้นแค่นี้
นี่นี่นี่เห็นไหม นี่หกหกเจ็ดสี่ใช่ไหมนี่หกเจ็ดสี่ ลงมานี่ ลงลงมานี่สี่เจ็ดหกใช่ไหมนี่เห็นไหมลงมานี่ตรงสี่เจ็ดหก
อืม
แล้วมานี่สี่เจ็ดหกสี่หกเจ็ดมันจะกลับกันนี่นี่เห็นไหม นี่ นี่ มันอยู่จุดเดียวเลยสาม นี่แหละ
เดี๋ยวอาจารย์หมวนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราเน้นตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยค่อยแยกอีกต่างหากเนาะ
อืม ครับ ก็แยกต่างหากครับแต่ว่าแต่ว่าผมรักมากๆเลยตัวนี้ครับตัวเดียวเลขตัวเดียวนี่
พอมัน อ๋อ รักมากๆ
ครับผมมันต้อง
เจ็ดลง
ภาษาบ้านภาษาบ้านผมว่าเสียงก่อนเนาะ
เสียงอ๋อ
เออเหมือนเหมือนกับไอ้สามแปดนั่นแหละ ผมก็ว่าสามแปดผมก็ฟันธงไหนหมดก่อนนะนะ
รอเสียง
กลายเป็นสองแปดนั่นนั่นนั่น มันก็มีสามีแหละครับผม
อืม
เป็นแนวทางเด้อแนวทางเออ
<laughs> ได้
ไม่ได้
ได้โชคดีกับสิอยากอยากช่วยอาหารกับบริวารเนาะครับจับช่วย
เอ อครับ อืม ไม่ได้ให้งมง่ายครับ
อืม
การพนันแต่ไรเท่าไรหรอกครับผมก็คือว่า
อืม
ถ้ามามันกับเขาเนาะ มันก็ต้องมีรุดมีอะไรเนาะเป็นไหมล่ะ
ครับ
ถูกไม่ถูกก็จะว่าผมเด้อครับเด้อนี่ นี่แต่ตัวนี้ผมดักผมว่าฟันธงเลยครับตัวเดียวนี่จุดเดียวนี่ ไอ้ส่วนที่เหลือผมว่าผมอยากโละออกเลยนี่ใจในใจผมนะ
อืมส่วน ส่วนที่เหลืออยากโละทิ้งไปเลย
อยากโละออกเลยนี่จุดเดียวเลยครับนี่จุดเดียวเลยนี่นี่นี่แผลเดียวนี่แหละ เลขมันจะออกอยู่นี่แหละสามสามตัวนี่แหละครับไม่รู้ตัวไหนจะสับหน้าสับหลังนั่นนี่
อื
นี่นี่นี่เห็นไหมมัน
มสับหน้าสับหลัง
มันจะจวบนี่ไหมมานี่มานี่ก็ใช่มานี่ก็ใช่เลยนี่ตัวเดียวนี่แหละผลสุดท้ายสองตัว หกเจ็ดเจ็ดหกนี่กลับกันนี่นี่
อืม
นี่
อันนี้ไม่แม่นเนาะอันนี้แม่นไหมนี่งูนี่
อันนี้อันนี้สรุปเลขเลขเลขสองตัว ที่ว่าผมตัดออกใช่ไหมนี่พอผมว่าจะจะจะไม่เอาไงนี่นี่ไอหนึ่งไอห้าหนึ่งศูนย์นี่ผมว่าจะไม่เอา นี่ผมเลย นี่ สองตัวนี่
อ๋อเอาใส่สามหนึ่งสี่สาม
ครับ
อ๋อนั่นสองตัวว่ากันเถอะ
อืม เออนี่สองตัวไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดมันตัวเดียวกันนี่แหละใช่ไหม
อ่า
นี่มันก็เหลือเท่านี้เนี่ย
เหลือแค่สามตัว
ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องเอาหรอกนี่ตัวนี้นี่ไอ้ห้าหนึ่งศูนย์ไม่ต้องเอาหรอกมันออกไปแล้วมันออกศูนย์ห้าหนึ่ง
อืมงวดนั้นเนาะ
เออถ้าออกเราไม่ออกเลยตัดไปเลยครับไม่ต้องเสียตังค์
อืมไม่ต้องให้เสียตังค์
ครับผมโอ้แต่ว่า หวยรัฐบาลมันก็มีหลายหลายรางวัลเนาะคือว่าเลยอันนี้ไม่ว่ากันเด้อ
หลายรางวัล
ครับแล้วแต่ชอบครับซื้อเอา หวยรัฐบาลครับ นี่นี่นี่สองตัวนี่เนี่ยวงกลมใหม่
เดี๋ยวเขาไปกลับเอาเองครับ
เออกลับมาเองเลยพอเลขมันตัวเดียวกันนี่นี่นี่นะครับ เนี่ยแต่ว่าผมก็ ผู้ใดโทรมาหาผมก็ปล่อยไปหลายแล้วแหละ ผมก็บอกเขาไปหลายหลาย
อ๋อบอกไปหลายเลยเนาะ
ครับผมคือว่าถามหาเขาก็ถามหา เอฟ ซี อยู่ก็เห็นมาไม่ได้ออกว่าอาจารย์วันนี้พวกผม เป็นว่าโทรมาหาว่าจะมาอยู่ครับผมก็เลยว่าเออเลยโทรมาแต่คือว่ามาให้เที่ยวนะคือให้เพิ่นไปเลยครับ
เออ เออ
ก็มีซ้ำนี่แหละครับผม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจารย์ก็
เดี๋ยวสรุปให้
นอนนอนเสียงก็อาจารย์จะขึ้นหรอกอัดออกมา
ต้องนอนต้องนอนนอนนำกันนอนนำกัน
เออนอนนำกัน
เออ อันนี้ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะนี่นี
อืมเจ็ดหก่เจ็ดนี่ใช่ไหม
เพราะว่าทะเบียนรถผมนี่นี่เห็นไหมมันตรงด้วยนี่นี่นี่
อื
นี่ผมว่ามันจะอยู่สองสองชุดเท่านี้แหละเด้อ
ม
นี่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  นี่นี่ครับมันจะอยู่สองชุดนี่เนี่ยนี่นี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดกับสี่เจ็ดหกนี่แหละนี่เนี่ยทะเบียนรถผมก็เจ็ดหกเจ็ดนี่นี่นี่
เจ็ดหกเจ็ด อ๋อ
นี่มันตรงล็อกเลยนี่นี่
ต้องล็อกเลยเนาะ
ครับผมแต่ว่าโมนี่เนี่ยผม ก็คือว่าไม่มันก็ทำออกมาตามสูตรมันอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าใจผมรักผมรักอย่างนี้ครับสองสอง สองชุดนี่นะ
อืม
เออสองชุด เหมือนเหมือนกับก่อนเนี่ยที่ว่าผมรักกันนั่นแหละ เก้าสามแปดก็ไอ้สองแปดหกที่ผมรักกัน
ครับ
อันนี้ก็ไม่หนีกันนั่นหรอกอีกหรอกแต่ว่าผมรักแล้วไม่ต้องให้พลาดครับผม
ถ้าหลักแล้วต้องไม่พลาด
ครับครับ
หักแล้วก็ว่าพลาดนะพี่น้องเอ้ยเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเป็นแค่
แนวทางเนอะแนวทางแนวทางครับ
อาจารย์บอกว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ
ครับ
เอาอาจารย์ มีเบอร์โทรไหม
เบอร์เบอร์โทร
เอาให้เอาเบอร์โทรมาเอาอาทิตย์เผื่อมีคนอยากช่วย
เออ ไอ้โน่เบอร์โทรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวคืนนี้เราเสี่ยงกันกับอาจารย์ม้วนนะครับเสี่ยงกันกับอาจารย์ม้วน
เออนอนนอนเสียงด้วยกัน ผมจะพาเสียงตรงนี้นะนี่นี่นี่แหละนี่แหละ
<laughs>
เบอร์โทรมึงเดี๋ยวโทรมาหากันดิ โทรศัพท์ขาดว่ะ มึงเดี๋ยวมึงโทร
อยู่ในอีกเครื่องหนึ่ง
เอาอ่ะ
เอาเลยเบอร์โทรเขาคือ อยู่ในอีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาเบอร์โทร
ไปก่อนเออใจเย็นนะครับเออมึงเออนี่แหละนี่แหละสอบเลยครับนี่สอบ นี่ครับนี่นั่นเลยครับ แต่เดียวเลยนี่นี่ สองสองอันนี้ครับสองอันนี้เลยที่ผมรักที่สุดเลยครับ เพราะเลขตัวเดียวกันนะครับเลขตัวเดียวกันเจ็ดหกหกเจ็ดนี่ เนี่ยครับ แผลนี่นะครับนานาสนครับนี่ครับสองแผล แต่โมนิกาซื้อไว้เด้ง เออแต่ว่าจะนักหลายตรงนี้ครับนี่แต่ว่าตรงนี้นี่
อืม
แต่เขาว่าผมดักเราฟันตรงเลยเลยนี่
อืม
ว่าดูแล้วดูด้วยมันมันตรงกันหางสองตัวนะครับ อืม
อ่ะ
นี่มีไม่สนิทเลยครับ จัดเลยจัดเลยครับเลขห้าชุด
อืม
ห้าชุดเป็นไปได้ผมอยากตัดตัวนี้ออกเพราะมันออกไปแล้วนี่ตัวนี้
มันตัวเดียวกันกับตัวนี้ไหมมันตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกันนี่เนาะอันเดียวกันนี่เนาะ
นะ
อันเดียวกันไหม
ตัวเดียวกัน
แม่แน่
อืม
โอเค
แต่ว่ามันจะไปสรุปอีกที่หนึ่งอืมอืมต้องสรุปอีกที่หนึ่งว่า
อีกที่หนึ่ง
จะจะรู้ว่า คันว่าผมคันคันผมว่าผมรักชุดนี้คือชุดนี้มันต้องออกครับผม
อืม
เออคืองวดก่อนใช่ไหม
แม่
ที่ช่างช่องเลยนะเขาทับผมหน่อย ว่าผมรัก เก้าเก้าสามแปดเห็นไหมกับสองแปดหกมันก็ออกจริงๆแต่งวดนี้ผมรักสองตัวนี่ครับสองชุดนี้ นี่สองชุดเป็นแนวทางให้ตัวนี้แหละครับเด็ดๆครับ นี่นี่ นี่ผมกลับไปให้เรียบร้อยเลยนี่
กลับไปให้เรียบร้อยเนาะตัวนี้
นี่นี่นี่ซื้อตามนี่เด้อ เพราะว่ามันจะมาจวบกันนี่ไปสามรอบเห็นไหมที่ผมบอกนะ
อ่ะ
นี่นี่เห็นไหม นี่นี่ไปนี่หกหกเจ็ดสี่ใช่ไหม เออลงมาในอีกสี่เจ็ดหกแต่ไปนี่อีกสี่ สี่หกเจ็ดมันกลับกันนี่ไหมนี่ก็เจ็ดหกเจ็ดนี่มาเนี่ยนี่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 มันอยู่แล้วนี่เลขอยู่จุดนี่แหละ นี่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  ครับผม ผมรักสองแผลนี่แหละ นี่แหละ ครับผม นี่ผมกลับให้เรียบร้อยเลยเพื่อผมกันของมาจากตัวนี้แหละนี่ไง ส่วนมากมันออกมาที่ออกมาสามตัวมันจะออกออกตัวออกช่องกลางนี่แหละ งวดก่อนช่องกลางมันจะอยู่สอง สองแปดหกอยู่ช่องนี้แหละครับผม โอ้ยสอง สองสามแปด โอ้เก้าเก้าสามแปดอยู่ช่องนี้ครับสองแปดหกอยู่ช่องนี้ครับนี่นี่นี่อันนี้ก็ไม่แน่เด้อ นี่สองแปดหกอยู่ช่องนี้ มันมาจวบกันสามรอบเลยครับ หนึ่งตัวเลขตัวเดียว อ่า ครับนี่
โอเคนะครับก็
อ่า ขอให้รวยๆด้วยครับเด้อ ของขวัญปีใหม่รอบสาม
นี่นะครับเน้นนะครับเน้นอยู่ในกรอบนะครับแต่ถ้า ถ้าใครชอบนะครับใครชอบก็ห้าชุดนี้นะครับถ้าเข้ามันก็จะเข้าสามตัวเลยนะครับ ห้าชุดนี้นะครับ ห้าชุดนี้นะครับ อาจารย์ม้วนแยกให้แล้วนะครับแยกให้แล้ว